มาในช่วงสนทนาพี่รับขับข้าวช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจะมาได้รวมกันภาคภูมิใจ
ค่ะ
ในการใส่ผ้าไทยไฮสนุกนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยเข้าไปคว้ารางวัล
อืม
ในการออกแบบตัดเย็บผ้าไทยมานะคะ จากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่เขาเพิ่งไปประกวดโดมที่นนทบุร
ค่ะ มาไปไกลใช่ไหม?
ี ใช่ นี่อย่างน้อยเนี่ยเราภาคภูมิใจแล้วว่าภาคใต้เนี่ยไปที่ภาคกลาง แล้วก็ไปทั่วประเทศแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้รายละเอียดของการผ่านวันนั้นมาเนี่ยจะเป็นมันผือบ้าง แล้วก็ความภาคภูมิใจจนสู่การรับรางวัลหรือว่าการผลักดันนักศึกษาเนี่ยจะเป็นมันผือวันนี้เราจะได้รวมพูดคุยนะคะท่านแรกค่ะที่ยังอยู่ข้างสมโอเลยนะคะ
อืม
อาจารย์ณัชนานวลยัง อาจารย์สาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ อาจารย์ผู้ควบคุมงานประกวดคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นน้องจัดฟาลาเตะค่ะ เป็นนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะท่านนุจรีโปตักรัตน์ค่ะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบภายในนะคะต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เปลี่ยนโหมดก่อน
แล้วก็เปลี่ยนโหมดก่อนขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะได้อย่างที่บอกว่าการประกวดเนี่ยมันเป็นระดับประเทศ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะได้สื่อสารไปยังพื้นที่อื่นๆด้วย
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะได้สื่อสารภาษากลางด้วย เริ่มต้นถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่าความเป็นมาของโครงการในครั้งนี้เนี่ยในการที่จะส่งนักศึกษาเข้า
ค่ะ
อืม
ร่วมในการแข่งขันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือว่า อ่า ในสาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทออะค่ะ เราจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับ
ค่ะ
อ่า การใช้ภูมิปัญญาไทยเพื่อการออกแบบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอมีโครงการต้องยอมว่า
ค่ะ
รับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คือมีโครงการประกวดออกแบบที่เกี่ยวกับออกแบบการตัดเย็บเนี่ยเยอะมากนะ
อืม
ค่ะ
คะทีนี้พอเราดูมาแล้วเนี่ย โครงการแต่ละโครงการน่ะมีความน่าสนใจหมดเลย
ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยซึ่งนักศึกษาในสาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทออะค่ะ เขาสามารถที่จะออกแบบได้ตัดเย็บได้ เราก็คืออธิบายในแต่ละโครงการว่าในแต่ละโครงการมีโจทย์เป็นยังไง
อืม
อืม
มี เอ่อ ความเชื่อมโยงที่เขาสามารถบูรณาการกับวิชาการเรียนการสอนเนี่ยยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ แนะนำให้เขาออกแบบสเก็ตนะคะ โดยรอบแรกเนี่ยก็คือส่งสเก็ตไปก่อน รอบที่
อืม
อืม
สองก็คือตัดสิน ปรากฏว่าก็คือได้ผ่านเข้ารอบ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือนำมาออกแบบตัดเย็บเป็นชุดจริงค่ะ
อ
ในระหว่าง
อืม
ืม
การออกแบบตัดเย็บเป็นชุดจริงเนี่ย เขา นักศึกษาเขาก็ไปหาแรงบันดาลใจมาว่า เขาจะใช้ผ้าจากที่ไหนดี แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พบว่าในกลุ่ม อ่า ภาคใต้หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีผ้าที่เป็นผ้าที่เกิดจากภูมิปัญญาไทยเนี่ยเยอะมาก เด็กนักศึกษาเขาก็เลยเอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานค่ะ
อืม
อืมอย่างรอบนี้เนี่ยมทรส่งเข้าประกวดนักศึกษาในจำนวนกี่ท่านคะ
ค่ะ
อ่า ส่งรอบแรกที่เข้ารอบก็คือ สิบสี่ ท่านค่ะ สิบสี่
สิบ
อืม
ทีม
สี่ โอ
สิบสี่
้
ใช่
ทีม
ทีมหนึ่งเนี่ยมีกี่คนคะอาจารย์
มี หนึ่ง คนด้วย แล้วก็ สาม คนด้วยค่ะ
อืมทีนี้พอเข้าสู่สนามระดับทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ยตอนนั้น
อ๋อ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ทีมคะอาจารย์
อ๋อ เยอะมากค่ะ ตรงนั้นก็คือเป็นร้อยทีมเลย แล้วทีนี้
โอ้โฮ
อืม
นักศึกษามทรของเราก็ได้เข้ารอบไปด้วยค่ะ
นี
นี่อย่างที่บอกว่าอยู่ในสี่สิบทีมสุดท้าย
่
ใช่ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถามน้องจัฟฟากันดีกว่า
อืม
ก็คือเป็นนักศึกษาสาขาออกแบบตรงนี้ ในส่วนของเราบอกเล่าสักนิดหนึ่งว่าสิ่งที่ต้องการเข้าร่วมเนี่ยในการแข่งขันเรานึกยังไงคะถึงอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
อ๋อก็มีอ่าจะได้อ่าเอา อันนี้มาใช้ในวิชาด้วย แล้วก็จะได้แบบเหมือนจะ
อืม
จะไปฝึกงานอะไรแบบนี้ ก็ถ้าเรา อ่า ได้เข้าร่วมออกแบบนี้
อืม
ไปฝึกงานเขาก็รับง่ายหน่อยนั้นเออค่ะ
อืมเดี๋ยวแอบถามไปก่อนเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะมาถึงการประกวด ก่อนหน้านี้ทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนในสาขาแฟชั่นและสิ่งทอคะเพราะอะไร?
อืม
ค่ะ อ่า เพราะว่า อ่า อย่างแรกเลยตอนแรกที่เข้านั่นก็คือแบบ
อืม
อ่า เป็นนับศูนย์เลยมาแบบเรียนสายวิทย์สายคณิตใช่ไหม
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
<coughs> ก็คือ
ก็คือไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลยก็
ไม่เคยตัดเย็บอะไรมาก่อนเลย
ไม่เคย
เออ ค่ะ
ศูนย์เลยมาที่นี่ก็คือแบบเออ
อืม
อยากลองรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็แบบอยากเปิดอะไรที่เป็นไม่เคยเราไม่เคยสัมผัสมาก่อน
อืม เปิดประสบการณ์
ก็คือแบบ เออ ก็เลยสมัครที่นี่ ก็คือพอมาเรียนปีหนึ่งก็คือได้อะไรหลายๆอย่างเลยอาจารย์ก็แบบ
อืม
อืม
เออ เหมือนเราไม่เป็นอะไรก็สอน สอนเต็ม เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วปกติเนี่ยเราเป็นคนที่แบบชอบการแต่งตัวอยู่หรือเปล่า?
ใช่ ใช่ค่ะ ชอบการแต่งตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เออ แต่ตัวเอง
อืม
ตัวเองบอกว่าตัวเองเริ่มต้นจาก ศูนย์ แต่ตัวเองเนี่ยไปคว้ารางวัลชมเชยมาเลย
ใช่ค่ะ
ใช
นะ
่
เออ ทีนี้พอเราเวลาเขา เราเข้าไปประกวดเนี่ย ทักษะที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ?
ทักษะก็ อ่า นำที่อาจารย์สอนนำมาแบบ อ่า การตัดเย็บอะไรที่อาจารย์สอนก็นำมาใช้
อืม
อ่า การออกแบบได้เลยค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่น ตัดเย็บยังไงบ้าง อย่างพี่ส้มโอกับพี่สาวนุ้ยเนี่ย เอาตรง
อา
ๆ คือจับเข็มได้ก็ดีแล้ว
ขนาดจะสอดด้ายลงไปในเข็ม <chuckles>
ก็ต้องใช้ตัวช่วย <chuckles> มันต้องใช้ทักษะการตัดเย็บยังไงบ้างคะ ที่มันอาจจะ หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
ก็ อ่า ง่ายๆเลยก็คือแบบ
อืม
อ่า อย่างแรกก็ให้เข้าใจ อ่า แบบก่อนที่เราออกแบบ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ่า นำแบบนั้นมาแปล แพทเทิร์น ทำ แพ
ค่ะ
อืม
ทเทิร์น อะไรก่อน แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นก็มาเย็บผ้าจริงได้เลยค่ะ
หมายถึงว่าแปล แพตเทิร์น เนี่ยเราต้องมีการสเกตภาพก่อนไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
วาดออกแบบก่อน
ใช่ค่ะ
อื
โอ
ออกแบบก่
ม เ
้
อน
หมือนอย่างที่เห็น ก็คือแบบประมาณที่เป็นเหมือนในรูป อันนั้นคือเป็นผลงานของเราเองด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไงเอ่ย?
อา ใช่ค่ะอา
ที่อ๋อ
นี่อย่างที่เห็น
นี่
อา
อันไหนคะที่ทำให้เราไปได้รับรางวัลชมเชยมา
อ๋ออา ที่ได้รับก็คือ อ ที่อยู่หน้านี้นะคะ
อยู่ด้านหน้า
จะเป็นผ้าตรงด้านหน้า
อาค่ะ
อ๋
อืม
ค่ะ
อเป็นรางวัลชมเชย
ช่วยอธิบายความพิเศษของตัวนี้สักนิดหนึ่งว่า มันเป็น มีความพิเศษยังไงจนแบบถึงขั้นได้รับรางวัล
ทำไมถึงได้รับรางวัลเออ
อ๋อ อันนี้ก็จะใช้เทค เอ่อ ใช้ผ้าจาก อ่า กลุ่มผ้าปาเต๊ะจากกลุ่มสโลมาปาเต๊ะตั้งอยู่ที่
ค่ะ
อ่า สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็ใช้ผ้าทอเกาะยอ
อืม
แล้วก็นำมาปักบนผ้าทอเกาะยอให้ อ่า up level ระดับแบบ แบบว่าจากเป็นผ้าเกาะยอทำ อันนั้นก็เพิ่มการปัก เพิ่มการปักด้วยค่ะ
อ๋อนี่ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อา
อืม อย่างที่เห็นนะคะ เป็นผลงานของน้อง คืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็ใส่ความเป็นเมืองสงขลาลงไป เ
ใช่ค่ะ
ใช
พื่อที่จะออ่กไปสู่สายตาคนทั่วไป แล้วจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค ชิ้นนี้มาจากคนสงขลาเป็นผ้าพื้นถิ่นของสงขลาด้วย
อืม ก็คือแสดงว่าอันเนี้ยเป็นของ สอง ที่ ก็คือมีสุไหงโกลก
มีสุไหงโกลกกับ
ใช
ผสมกับสงขลาของเรา
ผ่สม ใช่
อื
อ
ค่ะ อ่าที่
ม
า
เลือกสุไหงโกลกก็เป็น อ่า หนูเป็นเด็กสามจังหวัดอยู่ที่นรา ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือบ้านเกิดของตัวเองก็ได้เลือก อ่า เป็น อ่าผ้าของพื้น
ผ้าพื้นถิ่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็จะมีการ
ม
อืม
ปัก อ่า บี ซี จี ก็คือขยะทางทะเล ขยะสิ่งทอทางทะเลด้วย แล้วมาผสมกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นขยะทางทะเลเป็น
ขยะทางทะเลนี่คือตัวไหนเอ่ยผืนผืนที่
ขวด อันนี้ค่ะ
สอง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นขยะทางทะเล
อา เดี๋ยวให้ทีมงานของเราจับกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูนะตัวนี้
ค่ะ
จริงเหรอมันเป็นขยะ
ตัวด้าน
คือหมายถึงตัวไหนที่เป็นขยะบ้างคะ
มันคือใช่ตัวไหนเอ่ย?
อันนี้ตัวนี้ค่ะ เป็นอ่าขยะเป็นพลาสติก
เป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็มาล้อมด้วยไฟ
อ้อ
แล้วก็มาทาสี แล้วก็มาปักบนผ้าค่ะ
อืม
โอ
นี่เราคิดเองขนาด้นั้นเลยเหรอคะ เห็นไหม หัวดีเนาะ ให้คิด
ใช่
คิดได้ไหม?
เนาะ ไม่มีทางบอกเลย
<laughs>
แล้วยิ่งมาให้แบบเย็บปักถักร้อยอีก คนสมาธิสั้นอย่างเราคือจบ
เออ อันนี้คือเราต้องปักเนี่ย คือหมายถึงว่าทำเองด้วยมือทุกอย่างเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ทำเองด้วยมือค่ะ
อืม แล้วไอ้เม็ด ๆ นั่นน่ะคะ ไอ้ ไอ้กลม ๆ ใหญ่ ๆ เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือแบบเป็นพลาสติกเออ
ที่เอาไปหลอม
แล้วอย่างไอ้เม็ดเล็ก ๆ ที่เห็นอยู่อะคะ มันเป็นชิ้นส่วนขยะอะไรอะคะ
อ๋อ เม็ดเล็กๆ ก็เป็นลูกปักปกติ
อา
ลูกตัก
อ๋
ลูกปักธรรมดา
ๆอ๋อเขาเอามาประดับ
อ
ใช่ค่ะ
ตกแต่งให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเธอเห็นไหม
แล้วก็ในตัวชุดก็จะมี อ่า ลูกปักไอ้นั้นจากไม้ ไม้แท้ๆเลย ไม้ธรรมชาติเลย
เป็น
อ๋
ที่ชุด
ธรรมชาติ
อ
มันจะมีชุดข้างใน
มีชุดข้างในอีกโอ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย
้ความคิดดีมาก
เออ แทบจะไม่เชื่อเลยที่น้องบอกว่าหนูมาจากศูนย์ค่ะ หนูมาจากไม่รู้อะไรเลย
<laughs>
แต่คือด้วยความชอบของน้องเอง แล้วก็ความคิด
ค่ะ
อืม
สร้างสรรค์จนสามารถออกแบบมาได้ เดี๋ยวมาคุยต่อ เดี๋ยวคุยกับพี่นุจรีบ้าง
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นบุคลากรที่ร่วมส่งเสริมในการนุ่งผ้าไทยใส่ให้สนุก
อืม
ได้ข่าวว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนี้ สามร้อยหกสิบห้าชุดไม่ซ้ำเลย
ใส่ผ้าไทย ถูกต้อง
คิดว่ายังไงบ้างคะกับการใส่ผ้าไทยให้สนุกเป็นยังไงเอ่ย
ก็ เอ่อ ตามนโยบายนะคะ เอ่อ ที่เราก็ทราบกันมาว่ามีการส่งเสริมให้ เอ่อ บุคลากรข้าราชการของ
อืม
ของรัฐเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ นุ่งผ้าไทย
อืม
ค่ะ
นะคะ ส่งเสริมผ้าไทย แล้วก็ด้วยความชอบส่วนตัว
อืม
อยู่แล้วด้วย พอนโยบายนี้เข้ามา
ค่ะ
ก็รับได้ทันทีเลยค่ะ
นี
นี
ก็ชอบที่
่
่
จะนุ่งผ้าไทยนะคะ
นี่อย่างที่ภาพ insert คุณผู้ชมขาดูเลยเห็นไหม
ก็ทุกวันค่ะก็จะ
ทุกวันเลยใส่ผ้าไทยทุกวัน
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
ก็จะเปลี่ยนแปลง เอ่อ เปลี่ยนไปนะคะว่าผ้าแต่ละผืนเนี่ยเราก็สามารถที่จะประยุกต์นุ่งได้หลายแบบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผ้าผืนเดียวเราจะนุ่งสั้นนุ่งยาวนะคะ จับจีบหรือว่าจะนุ่งแบบอเจ้าแบบหน้านางก็ได้ด้วย
อืม อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเองหมดเลยไหมคะ
อ
ทำเองหมดเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะดูจากยูทูบ
แล้วไป อ๋
ดูจากยู
ก็คือ
อ
ทูบ
เป็นผ้าที่แบบไม่ได้ตัดใช่ไหมคะเอามาผูก
ไม่ได้ตัดเลยค่ะ
เป็นผ้าชิ้น
เองจับจีบเอง
ผูกเองค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
ล ต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ ถึงจะได้แบบนี้?
ก็
<chuckles>
<chuckles> ก็ตื่นปกติค่ะ แล้ว หกโมงก็ใช้เวลาอย่างมากสุดก็ครึ่งชั่วโมง ทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่ เพราะอย่างที่บอกอย่างที่เห็น เพราะว่าผ้าที่อาจารย์ใส่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าไทย เป็นผ้าชิ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย แล้วก็นำมานุ่งในลักษณะต่างๆ อย่างที่อาจารย์บอกก็คือศึกษามาจาก
ยูทูบค่ะ
ยูทูบนั่นเอง
อ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วแต่ละแบบไม่ง่ายค่ะอาจารย์
ืม
ส้มโอก็เคยลองแล้วเหมือนกัน ก็ได้ประมาณสองที แล้วก็ต้องหายางช่อโบ้งไว้
<laughs> แล้ว แล้วอาจารย์ซื้อจากไหนยังไงคะ
เอ่อ ผ้า ผ้าที่เห็นอะนะคะ ก็จะเป็นผ้าไหมทางสุรินทร์ค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
ก็โดย
ฮ
เอ่อ ในความคิดแล้วเนี่ย เราก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยอะนะคะ ให้ชาวบ้านเขาได้มีรายได้
อ
อ
ในการ
ื
ื
ที่
ม
ม
จะ เอ่อ ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศด้วย
อ
ก็เลยช
ืม
อืม
อบที่จะใช้ผ้าสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหม
อืม
อ๋อ
ของชาวบ้านที่เขาปลูกหม่อน ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง
ค่ะ
ทอเอง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าพี่แหม่มขนกรุมาด้วยใช่ไหม
อืม
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
คะ? แค่ส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่งแล้วต้องมีตู้แบบไหนล่ะคะ
<chuckles>
ถึงจะเก็บจุเนี่ยค่ะ
อา จะใส่กล่องอะค่ะ ปประมาณหกเจ็ด
ใส่กล่อง
กล่องก็สาม
ถ้ารวม
โอ้โฮ
ๆ
รวม ๆ ประมาณ สามร้อย ผืนค่ะ
ฮะ สนใจเอา ตอนนี้คือแบบมีแบบอยากจะวางขายไหมคะ หรือว่ายังไง ฉันจะเก็บไว้เนี่ยแหละ
ก็คิดว่าจะเป็นอาชีพในอนาคตนะคะ
อา
อา แม่ค้าออนไลน์ค่ะ
ตั้ง
แอบถามพี่แหม่มสักนิดหนึ่ง เราไปแอบชอบอะไรส่วนใช่
เออ หลงเสน่ห์
หลงเสน่ห์ผ้าไทยตรงไหนตอนไหนคะ?
เอ่อหลงเสน่ห์ตรงที่ว่าศิลปะพวกนี้อะค่ะ มันเป็นศิลปะบนผืนผ้า ใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อ อย่างที่เห็นที่ยกตัวอย่าง เอ่อ ที่นำมาเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็จะเป็นผ้าไหมที่มันเริ่มมาจากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ค่ะ
นะคะ การที่จะเอาเส้นใยของเขา
อืม
มา เอ่อ ถักทอมาผูกมัดเป็นมัดหมี่
อืม
อืม
เอาไปย้อมมีสีธรรมชาติบ้างเคมีบ้างก็แล้วแต่ความถนัด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านเราเองด้วยค่ะ
อ
อืม นี่อย่าง
นั่นก็
ืม
ที่เห็น
คือเสน่ห์ของเขา
แล้วก็มีลายขอด้วยเราจะเห็น
เป็นลาย
มีค่ะ
ลาย
พระราชทาน
มี มีลายขอพระราชทานอย่างวันนี้ที่นุ่งมานะคะ
มีทุกลาย มีทุกแบบ
เป็นลายดอกรักราชกัญญา
ว้
ซึ่งเป็น
อ๋อที่เพิ่ง
าว
ลายพระราชทานด้วยค่ะ
พระราชทาน อา
นี่
ล่าสุดเลยใช่ไหมคะลายดอกรักอืม
ล่าสุดเลยค่ะ
สวยมาก ๆ เลยอาจารย์ค่ะ ก็คือแบบ อะแดปต์ ได้หมดเลย
ใช
ผูก่ผ้าแล้วก็สวมเสื้อไทยอืม
ความพีกยือ พี่แหม่มคือใช้ใส่ทุกวัน ไม่ว่าจะวัน
ทุกวันค่ะ
คือปกติอาจจะมีเป็นวันแบบเป็น เดย์ ที่สำหรับใส่ชุดผ้าไทย
ใช่
อย่างเช่น ทุกวันอังคารทุกวันศุกร์หรือวันพฤหัส
อืม วันพฤหัส
อ่าวันพฤหัสนี่ลายขอ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช
วันอัง่คารนี่
่
วันศุกร์อะผ้าไทย แต่พี่แหม่มบอกว่าฉันไม่สนใจ ฉันใส่ทุกวัน
ฉันใส่ทุกวัน เพราะเขาบอกแล้วว่า ผ้าไทยใส่ให้สนุก
ผ้าไทยใส่ได้ทุกอา
นี
เออใส่
แล้ว
อย่างที่
ได้ทุกวันก็เหมือนกัน
ก็ใส่ได้ทุกวัน
เห็น
อ
ด้วยค่ะ
ถ้าถามถึง
า
เขาเรียกว่าผ้าผืนในดวงใจ ตั้งแต่ที่นุ่งมาพี่แหม่มยกให้ผืนไหนเป็นที่สุดในดวงใจผ้าไทยของเราอะคะ?
ที่สุดในดวงใจนะคะ ก็จะเป็นผืนนี้ค่ะที่เห็นนะคะ
เป็นลายนก
อา
จะเป็นลายนก นกยูงค่ะ
นกยูงอ๋อ
เพราะอะไรอะคะ?
ซึ่ง เอ่อ ซึ่ง เอ่อ จะเห็นว่าศิลปะนะคะที่ทางแม่ครูเนี่ยได้ เอ่อ รังสรรค์
ค่ะ
อืม
จากผืนผ้าเนี่ยมันเหมือนภาพวาด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าผืนนี้ยังไม่นุ่งนะคะ เป็น เป็นผืนที่รักมากที่สุด
อ๋
โอ้ ยังไม่ลองนุ่งเ
ค่ะ ยัง
อ
ลย
ไม่กล้านุ่งเลยค่ะ
ก็คือเก็บเอาไว้ก่อน
เออ
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยเอามาโชว์ให้คุณผู้ชม
ค่ะ เอามาโชว์
ใช่
ได้
ค่ะ
แอบถามอีกนิดหนึ่ง
ดูกัน
แต่ละผืนแต่ละลายเนี่ย ลายมันก็จะแตกต่างกัน ทีนี้พอเราจะเอามานุ่งหรือเอามาสวมใส่เนี่ย เราต้องคิดไหมคะว่าผืนนี้เนี่ยจะต้องนุ่งในลักษณะไหน แบบไหน มันก็จะสอดคล้องกับเรื่องของการแต่งตัวแฟชั่น
อืม
ตอนนั้นเราทำการบ้านยังไงบ้าง คืนนั้นว่ารุ่งเช้านี้ฉันจะต้องแต่งยังไงดี
ใช่ค่ะ ต้องวางแผนตั้งแต่เมื่อคืนค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะใช้สีไหน
อืม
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 นะคะ ผืนผ้าเนี่ยเขาจะมีลวดลายยังไง เรา
ค่ะ
ค่ะ
จะโชว์ผ้าทั้งผืนหรือว่าจะจับจีบ
อืม
อ
ค่ะ
ื ม
ก็แล้วแต่แล้วแต่เนื้อผ้าของเขาเหมือนกัน
ค่ะ อื
โอ้โฮ
ก็จะฝึกว่าเราต้องมีการวางแผน
ม ค่ะนี
ค่ะ
ค่ะ นี่เห็น่ไหม นี่คือเป็นผู้ที่สวมใส่ผ้าไทยอย่างสนุกจริงๆนะคะอย่างตอนนี้
จริงๆค่ะสนุกลองอยากให้ทุกคนลองดูค่ะสนุก
นี่
อืม
จริงๆ
อย่าง
สนุกจริง ๆ ใช่ไหมคะ
พี่แหม่มบอกว่า
จริงๆค่ะ
ก็เลยเป็นการสะสมผ้ากว่า
เยอะมาก
ส สามร้อยกว่า
สามร้อย
สามร้อย
ผืน
ผืน
กว่าผืนค่ะ
โอ้โฮถือว่า
ถูกต้อง
ในระยะเวลาสองปีครึ่ง
ชื่นชมมากๆ อ๋อ
แล้วก็ใส่ทุกวันด้วย นี่นะคะส่วนด้านหลังมายืนอยู่แล้ว
ค่ะ
สอง คนนะคะ เป็นนักศึกษา
อืม
มีน้องแพรแล้วก็น้องแฟง เดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่า คนแรกชื่ออะไรคะ
แพรค่ะ
น้องแพร ชื่อจริงด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ปีไหน
ศิริญญาสุจริตค่ะ ปีสองค่ะ สาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอมทรศรีวิชัยค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งคนล่ะคะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแฟง นางสาวประภากร มณีสุทธิพันธ์ค่ะ อยู่ปีสอง สาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ
อื
ค่ะ อืมนี่มาด้วย
มแอบถามก่อน อย่างน้องๆทั้งสองคนเนี่ย อย่างน้อง เอ่อ
จ๊ะฟา
จ๊าฟาบอกว่าเริ่มต้นจากศูนย์ในการที่จะไปเรียนออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ อย่างน้องทั้งสองคน อ่ะ น้องแฟงก่อนก็ได้ เริ่มต้น ทำไมเราถึงให้ความสนใจในการเรียนออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอคะ
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เข้าหรอกค่ะ เพราะว่า
อืม
อือฮึ
เรียนสถาปัตย์มาค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
ค่ะ ทั้งสองคนเลย
อ๋อแต่นึก
อ๋อ
ก็
ยังไงคะถึงไปสอบเนี่ย?
ก็คืออยากลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็พอได้ลองแล้วก็เจอทางที่เป็นของตัวเองค่ะ
อ
อ๋อแสดงว่าในการไปร่วมโครงการที่ว่าไปประกวดเนี่ย
ื ม
เราเข้าร่วมด้วยไหมคะ?
เข้าร่วมด้วยค่ะ
เราเรามีส่วนร่วมยังไง
อ๋อ ตรงไหนเอ่ยเนี่ยนี่ ๆพี่แพรพี่แพรชี้แล้วพี่แพรพี่แพรชี้แล้ว
อันไหนผลงานของเรา
พี่แพรอันไหนเอ่ยคะ?
ให้พี่แพรพูดเลย อ่ะ พี่แพรพูดเลยค่ะ
อ่าด้านหลังค่ะเป็นชุดค่ะ
ตัวนี้เลย
ที่เข้ารอบหนึ่งในสี่สิบทีมค่ะ
ค่ะ
โอ้ หนึ่ง ใน สี่สิบทีม
เราให้ชื่อผลงานอันนี้ว่าอะไรคะ
ค่ะ ผลผลงานชื่ออาราสอาราซันค่ะ เป็นแรงบันดาลใจจากพันธุ์พฤกษาของภาคใต้ค่ะ
อ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการเลือกเอ่อตัวตัววัตถุดิบที่มาใช้อะค่ะ
ืม
เนื่องจากว่าเราเห็นเสน่ห์ของปาเต๊ะที่อยู่ในภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สีสันสวยงาม แล้วก็เลียนแบบธรรมชาติอะค่ะ ในแบบ
อืม
อืม
พิมพ์อะค่ะ เราก็จะเราก็เอามาทำเทคนิคในการทำด้วยการเซาะดอกออกมา แล้วก็ทำให้เป็น layer อะค่ะ
อ
ค่ะ
ถ้าหันไปเห็นด้านหลังจะมี
ืม
layer ในทุกอันเลยค่ะ
อ
อ
ในส่ว
ืม
ืม
นของสองสูตรเนี่ยค่ะ เราทำใส่ได้สองด้านค่ะ
ค่ะ
อืม
สองสีเลยค่ะก็คือ
ก็คือหมายถึงว่าสามารถกลับด้านได้ด้วยเหมือนกัน อานี่ด้านในก็จะเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ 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 แล้ว
ใส่ได้ทั้ง
อ๋อ
ก็
สองฝั่ง
แล้วก็เอ่อตัวตัวตัวข้างในอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ
อ๋อ หมายถึงตัว
เอาผ้าไทยมาทำเป็นชุดว่ายน้ำใช่
ตัวนู้นใช่ไหมคะ?
อ
ค่ะ
อ๋
ื
ค่ะ มัน
ม
อ
ต้องการความสนุกค่ะ แล้วก็
อืม
สามารถใส่ได้หลายแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่ถ้า
ค่ะ
อืม
หากว่าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะ ก็คือตัวเสื้ออะค่ะ
เนี่ย
มันคล้าย ๆ เหมือนมีการปักเย็บใช่ไหมคะ เป็น
ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
ดอก
layer ออกมาต่างหาก
เราเราเราเนื่องจากว่าเราใช้
เออ
บี ซี จี ค่ะ
ค่ะ
บี ซี จี ในที่นี้ก็คือการ เอ่อ ผ้าที่ค้างจากจักรอะค่ะ ในปริมาณมากค่ะ
ค่ะ
เราก็จะดึงผ้าพวกนั้นน่ะค่ะออกมาเซาะดอก
อืม
เซาะลาย แล้วก็ทำ เอ่อ ปักข้าง ๆ ค่ะ
อ
อย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจือที่น้อง
ม
ใช่ค่ะ
แพรบอกนะคะว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นออกแนวเหมือนชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
นี่ถามสักนิดหนึ่งระยะเวลาการทำเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะไหมคะ?
เอ่อ เอ่อ เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการประกวดอะค่ะ เขาจะมีเวลาอยู่ประมาณ
อืม
เอ่อ ตั้งแต่ผ้าดิบไปจนถึง เอ่อ ส่งเข้าประกวดเนี่ยอยู่ประมาณ อ่า ส ห้า สัปดาห์ค่ะ
ห้า สัปดาห์ ประมาณเดือนนิด
ค่ะ
ๆ ไหม
เดือน
โอ้นี่ก็
อืม
เดือนกับ หนึ่ง
นิดๆ
โอ้โฮ เดือนนิด
สัปดาห์ค่ะ
ๆเท่านั้น แต่ทำออกมาได้ขนาดนี้แล้วก็ติด
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ใน สี่สิบ
ค่ะ
จาก ร้อย กว่าใช่ไหมคะ หรือว่าเป็น พัน นะเนี่ย
ก็ ก็ทั้งหมดประมาณเกือบ ๆ พัน น่ะค่ะ
โอ้
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดา เอา เดี๋ยวนะก่อนที่จะไปน้องแฟง
ค่ะ
ชิ้นข้างหลังเนี่ยรวมแล้วมันทั้งหมดกี่ชิ้นคะในหนึ่ง หนึ่งผลงานอันเนี้ย
อ่า อะ ทั้งหมดมี มีชุดว่ายน้ำด้านในนะ
อะฮะ
หนึ่ง
คะมีสูทที่กลับได้ สอง ด้าน
สูตรสอง
ค่ะ
ก็เป็น สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็มี
อืมกลับด้าน
ค่ะ
กางเกงขายาว
สาม
กางเกงอีก
แล้วก็มีกางเกงขาสั้นค่ะ
ขาสั้นด้วย
ทั้งหมดหก
โอ้โฮ
ไอเทมค่ะ
ได้ชุดหนึ่งคือคุ้มแล้วสาวนุ้ย
หกไอเทม
หนึ่ง อาทิตย์
ค่ะ
เอ่อ ๆเท่าทเท่าไรนะคะ
พอดีเลย
<laughs> อันนี้คือเราจะวางขายไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย?
อาตอนตอนนี้ยัง ยัง
ยัง
ยังไม่ได้คำนวณ
ยังไม่ได้คำนวณ
เออแล้วรู้สึกยังไงบ้างว่าผลงานเราเนี่ยอย่างน้อยเข้าตากรรมการแล้วผ่านเข้ารอบด้วย
ค่ะ เป็น เป็นความ เป็นความภาคภูมิใจมากค่ะเพราะว่าตอนที่คิดงานกันเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันสอดคล้องกับความเป็นไทยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่แล้วสนุกจริง
อืม
ๆ หมายความว่า ถ้าอย่างหันไปเห็นก็จะมี ส พวกเข็มขัดเนี่ยเราจะเจาะตาไก่ สามารถแขวน
อืม
accessory ด้านหน้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ
นี
ื
ใช่
่ๆ
ม
ๆเห็นไหม
ค่ะ
อื
ทำแบบนี้นี่
เอาสายมาผูกกันก็ได้ที่หัวไหล่
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อื
ค่ะ
อเออ
ม
เนาะ หรือว่าส่งลูกเรียนสาขานี้ดี จะได้หัวดี
มีกระเป๋ารองเท้าด้วยด้านหน้า
ยินดีค่ะ ด้านหน้า อ กระเป๋าและรองเท้าก็ใช้ผ้าปาเต๊ะทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นผ้าปาเต๊ะหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
้ ก็คือเป็นผลงานที่น้องออกแบบและรังสรรค์ผลงาน่มาล้วนแล้วทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช
อย่างที่เห็นสวยงามมากเก๋ไก๋
อืม
ใส่แล้วมันสนุกจริง
อืม
ๆ นะ
ใช
คือมั่นสามารถ พอมันมีหลายสีมันก็สามารถไปกันได้กับทุกชุด อันเนี้ยคือข้อดีของการที่แบบออกแบบ
ถูกต้อง อยากจะถามอาจารย์สักนิดหนึ่ง ทีนี้มาวันนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ ที่เด็ก ๆ เนี่ยตอบโจทย์ในสาขาของเรา
อาจารย์หนูขอเบรกไว้ก่อนสักครู่สั้น ๆ เพราะสามนาทีสุดท้ายขอถามน้องแฟงนิดหนึ่งนิดเดียว
ยังไง? อ้อได้
น้องแฟงขาผลงานของเราที่เราส่งเข้าประกวดเป็นอะไรคะ?
อ่า อยู่ทีมเดียวกัน
ทีม
อ๋ออยู่ทีม
ค่ะ
เดียวกันอ๋อแล้วน้องแฟงรู้สึกยังไงบ้าง?
เดียวกัน อา
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าประกวดงานแรกเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยลองมาก่อนเลยค่ะ มัน
อืม
อืม
เป็น เป็นการแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ด้วย
นี่เดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์ได้ปิดท้าย
อืม ใช่ค่ะ
อาจารย์คะ กว่าหลายผลงานฝ่าฟันมาได้จนได้รางวัล อย่างน้องจ๊ะฟาเนี่ยได้รางวัลชมเชยมา แล้วก็อย่างรางวัลอื่นๆก็เข้ารอบไปสู่สี่สิบ
อืม
ทีมสุดท้าย อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ?
ค่ะ จริงๆเอ่อเด็ก ที่ได้รางวัลแล้วก็ไม่ได้รางวัลนะคะเอ่อมองว่าจริงๆสิ่งที่เขาได้มากที่สุดก็คือประสบการณ์
อืม
อย่างกระบวนการในในแต่ละขั้นตอนกว่าเขาที่จะตัดเย็บออกมาเป็นชุดเนี่ยค่ะเขาผ่านกระบวนการทำชุดจริง
อืม
แล้วก็ผ่านการเอ่อข้อแนะนำข้อติชมจากคณะกรรมการซึ่งเอ่อดีไซเนอร์ระดับประเทศทั้งนั้นนะคะในในกระบวนการตรงนี้คิดว่าเขาเขาได้ประสบการณ์ตรงนี้มากๆแล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาได้ก็คือความภูมิใจในการใช้ผ้าไทยเพราะว่าในกระบวนการเลือกผ้าเนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกเอง
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะเขาจะได้ตระหนักว่าคือผ้าไทยเหล่านี้เป็นคุณค่าและเป็นภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นแล้วก็จริงๆแล้วในในสินค้าที่เป็นสินค้า
อืม
โอท็อป หรือว่าสินค้าจากผู้ประกอบการเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้หรือว่าต่อยอดเป็นอาชีพของเขาได้ในอนาคตด้วยค่ะ
อื
มาถึงตรงนี้อาจารย์สรุปเลยค่ะว่าการส่งประกวดในรอบนี้ที่เราไปคว้ารางวัลมามีรางวัลอะไรบ้างคะ
ม
ค่ะก็มีรางวัลชมเชยนะคะของน้องจับฟา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เข้ารอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายนะคะของ
อืม
น้องศิรินยาแล้วก็ประภากรค่ะ
นี
อืม ก็คือด้านหน้าและด้านหลังของเรานะคะ
่
มีสองรางวัล
ใช่ถือ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ แต่หันไปเห็นเวลาแล้วก็ใจหายอีกแล้วเวลาแมท
ใช่ค่ะ หมด
แมทเวลาแหละ
หมดแล้ว
ยัง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำไปต่อยอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็จะได้แนะแนวให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นผ้าทอจะได้สนใจเข้าเรียนในสาขาดังกล่าวด้วยขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้นะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ